งานอะไรยังไง
วันนี้เราอยู่ที่งานเปิดเส้นทางสู่ดินแดนพุทธภูมินะคะ ซึ่งถือว่าเป็นวาระสำคัญระหว่างประเทศนะคะ วาระ 75 ปีสานสัมพันธ์ไทยอินเดียด้วยมีความสำคัญทางเรื่องของการทูตแล้วก็วัฒนธรรมศาสนา ซึ่งถือว่าจริงๆการจัดงานวันนี้ถือเป็นการจัดงานครั้งประวัติศาสตร์ก็ว่าได้ เพราะว่ามันรวมเอา ในเรื่องของทั้งวัฒนธรรมนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับพุทธศาสนาของเราชาวพุทธทุกๆคนนะคะ เข้าไว้ด้วยกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเป็นที่น่ายินดีมากๆ เพราะว่าแต่ละองค์กรนะคะ รวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่ที่มาในแต่ละงาน กระทรวงวัฒนธรรม และก็กรมศาสนา แทบจะทุกๆหน่วยงานเลย ให้ความสำคัญกับงานนี้มากๆ แอนถือเป็นหนึ่งกรรมการในการจัดงานในวันนี้นะคะ ร่วมกับสถานเอกอัครราชทูตนะคะ ด้วยความเอ็นดูจากท่านทูตสุจิตาดูไลนะคะ แล้วก็ มูลนิธิไตรรัตนภูมิ ก็คือคุณกากันมาลิกที่เป็นตัวแทนของมูลนิธิ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการสานบุญสานสัมพันธ์อย่างชัดเจนที่เกิดขึ้นแล้ว และเราก็ทำหน้าที่ของพุทธมามกะที่จะสานต่อในเรื่องของตามรอยพุทธบาท เปิดให้คนไทยและชาวพุทธทั่วโลกได้รู้จักดินแดนพุทธภูมิมากขึ้น เพราะว่าโดยปกติคนไทยเนี่ยเวลาเราพูดถึงดินแดนชมพูทวีปไปอินเดียเราก็จะรู้จักแค่พุทธคยาถูกไหมคะ วันนี้เขายก 8 รัฐมาจัดนิทรรศการ ให้เราได้รู้จักกันว่าในอีก 8 รัฐเนี่ยมีรัฐอะไรบ้าง ที่เผื่อคนไทยหรือชาวพุทธทั่วโลกเนี่ยจะเดินทางไปเที่ยวตามรอยพุทธบาทนะคะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยถือเป็นศูนย์กลางของศาสนาพุทธด้วย ดังนั้นวันนี้ถือเป็นวันสำคัญที่พวกเราทุกคนจะมารวมตัวกันทำหน้าที่ในฐานะชาวพุทธ แล้วก็เป็นบุญกุศลยิ่งใหญ่ที่เราจะเดินทางไปร่วมกันด้วยค่ะ
เห็นมีแฟนคลับแม่ๆมาเชียร์เต็มเลยพี่แอนเป็นยังไงบ้าง
<laughs> วันนี้ก็มีโชว์นะคะ แฟนคลับแล้วก็หลายๆท่านก็มาร่วมกันเชียร์ เราก็จะมีโชว์แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนะคะ ของแอนก็จะเป็นโชว์ช่วงพิธีเปิดรวมถึงน้องเบส ก็จะได้ร้องเพลงร่วมกันนะคะ เพลงหนี้กรรมก็ถือเป็นเพลงที่ทำโดยสถานทูต และก็เสถียรธรรมสถานหน่วยงานจากระหว่างประเทศอีกหลายองค์กรนะคะ ที่ร่วมทำเพลงหนี้กรรมขึ้น แล้วก็หนึ่งในนั้นน้องเบสก็ร่วมร้องด้วย แล้วเดี๋ยวช่วงแสดงเนี่ยก็จะมีน้องเบสแสดงลิเกด้วยนะคะ ลิเกคณะอะไรครับผม
อารยะนารยันครับ
ลิเกอารยะนารยันเป็นลิเกเด็กนะคะ เดี๋ยวน้องก็จะแสดงอีกรอบหนึ่ง
น้องเบสเป็นยังไงลูกเตรียมตัวมายังไงบ้างสำหรับโชว์วันนี้
ก็ถือว่าเตรียมตัวไว้เยอะอยู่นะครับ เพราะว่า มันมีกันทั้งการร้องการรำก็ยากในระดับหนึ่งครับ
<laughs> แล้วตื่นเต้นไหมคะ
จริงๆตื่นเต้นนะครับ แต่เลือกที่จะไม่ตื่นเต้นดีกว่า ไม่งั้นผลงานอาจจะออกมาไม่ดีครับ
<laughs> เยี่ยมเยี่ยมเก่งมาก
เป็นยังไงบ้างได้ร้องเพลงโชว์คู่กับคุณแม่ งานใหญ่ขนาดนี้วันนี้
รู้สึกดีใจนะครับ
รู้สึกดีใจที่ได้ร้องที่ทำงานร่วมกันใช่ไหม
ใช่ครับ
วันนี้ก็จริงๆถือว่าได้เป็นงานแรก ที่เป็นทางการนะเอาจริงๆเพราะว่าน้องเบสก็ไม่ได้เต็มยศแบบนี้ปกติเขาก็จะแบบว่า ไปร้องกันด้วยกันธรรมดาทั่วไปแต่วันนี้ก็ถือว่าเป็นการแสดงต่อหน้าผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านว่าเราเปิดตัว เลือดสายเลือดใหม่แล้วให้เขาได้สืบสานวัฒนธรรมต่อนะคะก็ได้ฝากเนื้อฝากตัวกับท่านรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมแล้วเนาะ <laughs> ใช่ใช่ค่ะ
ครับ
ให้พี่แอนกับน้องเบสได้ฝากถึงงานดีๆแบบนี้ แล้วก็สืบสานไปถึงวัฒนธรรมถึงลิเกไทยด้วย
ค่ะ สำหรับงานในวันนี้นะคะแอนก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็ขอนำเสนอถือว่าใครที่ยังไม่ได้มาและได้ชมคลิปวิดีโอนี้หรือว่าได้ชม การพูดในครั้งนี้นะคะก็เราก็จะบอกกล่าวให้ทุกๆท่านชาวพุทธนะคะได้รับรู้ว่าเรากำลังเปิดเส้นทางสู่พุทธภูมิ8รัฐของอินเดียนะคะและเป็นรัฐที่กำลังถูกสนับสนุนให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงพุทธด้วยเช่นกันเผื่อใครที่สนใจอยากที่จะไปเดินทางไปแสวงบุญหรืออะไรก็ดีเนี่ยก็จะสามารถที่จะ รู้จักสถานที่เหล่านี้มากขึ้นนะคะซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นความสำคัญระหว่างประเทศเพราะว่าเราแลกเปลี่ยนกันสินค้าเอ่ยอะไรเอ่ยหลายๆอย่างของประเทศไทยเนี่ยก็กำลังถูกผลักดันให้ไปสู่ตลาดอินเดียซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่ เรียกว่าน่าจับตามองเกี่ยวกับในเรื่องของเศรษฐกิจด้วยนะคะดังนั้นแอนก็ถือว่าแอนเป็นหนึ่งในตัวแทนที่จะทำให้เกิดสิ่งดีๆขึ้นนะคะในทุกๆด้านแอนก็ยินดีแล้วก็เต็มใจที่จะทำหน้าที่ตรงนี้เต็มที่และรวมถึงตัวน้องเบสเองก็จะทำหน้าที่ในเรื่องของการสืบสานวัฒนธรรมต่อไปก็ฝากลิเกเด็กอารยะนารยันไว้ด้วยเพราะว่าเขาก็เป็นอนาคตของชาติเราก็จะต้องพึ่งเขาให้เขาสืบทอดตรงนี้ต่อไปน้องเบสฝากลิเกคณะเด็กด้วยครับใครจะหางานอะไรอย่างเงี้ยลูก
ถ้าใครจะหางานนะครับ ก็ติดต่อได้ที่นะครับเพจเบสอารยะ หรือไม่ก็ AMC นะครับ
AMC World ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค ก็ไปเล่นในทุกๆที่ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวน้องเบสลิเกหนุ่มน้อยคนนี้ไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ